สวัสดีค่ะวันนี้พบกับเซลล์น้องเมย์อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องเมย์อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ที่ขายรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีเสรีไทยเลยนะคะ บริษัทเพชรยนต์มีทั้งหมด สอง สาขานะคะ สาขา หนึ่ง ตั้งอยู่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยก หนึ่ง นะคะ ส่วนสาขาที่ สอง ตั้งอยู่ถนนเสรีไทย เก้าสิบห้า นั่นเองนะคะ ตอนนี้นะคะน้องเมย์อยู่ที่ บริษัทเพชรยนต์สาขา สอง นะคะ น้องเมย์มีรถที่จะมารีวิวและรถเข้าใหม่ก็คือตัว Mitsubishi Attrage นั่นเองนะคะสำหรับคันนี้เลยนะคะ Mitsubishi Attrage นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ สองแสน สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ปี สองพันสิบสี่ นั่นเองนะคะสำหรับเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ เก้าหมื่น กว่ากิโลนั่นเองนะคะ เก้าหมื่นหกพัน เลยนะคะ นี่เลย ราคาอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถเข้ามาชมมาดูรถได้เลยนะคะ น้องเมย์ยินดีให้บริการนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหน้ากันบ้างนะคะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ กระจังหน้าของเขาก็มาแบบโครเมียมเลยนี่แบบโครเมียมเลยเป็นเส้นๆเลยนะคะสำหรับคันนี้เลยนะ แล้วก็มาดูในส่วนของไฟนะคะ ไฟของเขาก็เป็นไฟ multi-reflector นั่นเองนะคะ เป็นไฟ multi-reflector เลย ตัวครอบก็เป็นตัวใสๆเลยนะคะ ตัวครอบของไฟนะคะ ไม่มีเหลืองเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ล้อนะคะ คันนี้นะคะยางปี สิบเก้า นะคะ ขอบ สิบสี่ นั่นเองนะคะสำหรับคันนี้เลยนะคะ มีสเกิร์ตให้ด้วย แล้วก็ ด้านไฟเลี้ยวนะคะ ตรงนี้ก็จะมีไฟเลี้ยวตรงข้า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 งตัวรถนะคะ แล้วก็ส่วนของกระจกนะคะ กระจกของเขาก็เป็นตัวตัวเดียวกับสีรถเลยนะคะ สีดำนั่นเองนะคะสำหรับมือเปิดมือเปิดประตูก็เป็น ตัวโครเมียมนั่นเองนะคะ นี่เลย สวยๆนะคะสำหรับคันนี้ราคาคือไม่ถึง สามแสนเลยนะคะ ไว้ขับใน ปริมณฑลหรือในกรุงเทพนั่นเองนะคะสำหรับตัวนี้ก็จะมีกล้องหลังให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝาท้ายก็เป็นแบบโครเมียมเลย แล้วก็มีไฟดวงที่สามตรงนี้นะคะ ด้านหลังก็จะมีไฟเลี้ยวไฟถอย ตรงนี้ครบเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกันบ้างนะคะ ว่าห้องผู้โดยสารของเขาจะกว้างและเป็นยังไงแล้วเราจะพาไปชมเลยนะคะ นี่เลย ในส่วนของภายในนะคะ พวงมาลัยเขาก็เป็นพวงมาลัยแบบธรรมดาหุ้มหนังนั่นเองนะคะ นี่เลย มีแอร์ สองข้างแล้วก็ตรงกลางนะคะ ตรงนี้อีกนะ แล้วก็ในส่วนของวิทยุนะคะ วิทยุของเขาก็ สามารถใส่แผ่นซีดีได้นะคะ แล้วก็เชื่อมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ เอฟ เอ็ม อะไรได้หมดเลยนะคะ นี่เลย แล้วก็ในส่วนของแอร์นะคะ แอร์ของเขาก็ยังเป็นระบบแอนะล็อกนะคะ ปรับระดับได้สี่ระดับเลย ปรับได้หมดเลยว่าเราจะชอบแบบเย็นแบบประมาณปานกลางหรืออะไรก็ปรับได้หมดเลย ในส่วนของเกียร์ของเขาก็เป็นเกียร์ manual นั่นเองนะคะ นี่เกียร์ของเขาก็หุ้มด้วยหนังหุ้มด้วยผ้านะคะ นี่เลย แล้วก็มาดูในส่วนของเบาะกันบ้างนะคะ เบาะของเขานะคะ ก็เป็นเบาะหนังนะคะ มีลายตารางนะคะ ตัดกับสีแดงเลยนะคะ ตะเข็บได้ก็สีแดงเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาดูรถได้เลยนะคะ นี่สภาพยังใหม่ๆเลยนะคะ เบาะไม่มีชำรุดหรือช้ำเลยนะคะ เบาะสภาพเดิมๆเลย ไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะคะ นี่เลย เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างนะคะ นี่นะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็ เป็นสีเบาะเป็นสีเดียวกับด้านหน้าเลยนะคะ ในส่วนตรง ตรงพื้นนะคะเขาก็ปูพรมมาให้เป็นสี ฟ้าตัดด้วยสีแดงนั่นเองนะคะสำหรับคันนี้เลยนะเบาะก็คือสภาพใหม่ๆเลยก็คือคุ้มมากๆ แล้วก็ในส่วนตรงที่พักแขนนะคะ ก็จะมี ที่วางแก้วน้ำให้สองแก้วนะคะ สามารถวางของได้เลยนะโหคันนี้ถือว่าคุ้มมากๆ แค่เบาะก็คือคุ้มแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระกันบ้างนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ห้องเก็บสัมภาระกันบ้างนะคะ ห้องเก็บสัมภาระคันนี้คือกว้างมากๆเลยนะคะ นี่สามารถบรรจุกระเป๋าได้ทั้งหมด สี่ห้า ใบเลย หรือสิ่งของต่างๆ สามารถนำเอาไป ใช้สอยได้อย่างแบบโอ้โหกว้างขวางเลยนะคะ แล้วก็คันนี้มีพรมปูมาให้พร้อมเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ อะไหล่กันบ้างนะคะ ว่าเขาให้อะไรมาบ้าง นี่นะคะ ในส่วนของอะไหล่นะคะเขาให้ล้ออะไหล่แล้วก็ถุงเครื่องมือมาให้นะคะ พร้อมเลย เกิดกรณีฉุกเฉินเราก็สามารถ เปลี่ยนได้เลยนะคะ นี่เดี๋ยวเราแล้วเมย์จะให้ดูรอยเม็ดอาร์ตนะคะ อันนี้คือ เม็ดอาร์ตคือสวยๆเลยนะคะ กลมๆเลยนะคะ คันนี้คือไม่มีประวัติพลิกคว่ำรถชนจมน้ำคือไม่มีเลยนะคะ คันนี้ก็คือสภาพใหม่ๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันต่อที่ห้องเครื่องกันเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ห้องเครื่องกันเลยนะคะ ห้องเครื่องคันนี้ก็เป็นเครื่องเดิมๆแท้จากโรงงานเลยนะคะ น้องเมย์จะให้ดูกันใกล้ๆและชัดๆไปเลยนะคะ ห้องเครื่องคันนี้ก็เครื่องเดิมๆแท้จากโรงงานเลยนะคะ ไม่เคยยกไม่เคยถอดแล้วก็ไม่เคยเปลี่ยนเลยนะคะ นี่นะคะ ให้ดูกันชัดๆไปเลย เครื่องคันนี้นะคะ ก็ยังสภาพใหม่ๆนะคะ ไม่มีรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะคะสำหรับคันนี้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนตรงนี้ก็จะมีป้ายมอกให้ด้วยนะคะ ป้ายมอกเลย หากคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถเข้ามาดูรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์ได้เลยนะคะ มีให้เลือกมากมายหลายคันเลยนะคะ มีให้เลือกมากมายหลายคันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะรถเจ็ดที่นั่งก็คือสามารถเข้ามาดูได้เลย เป็นรถตู้ก็มีนะคะ เข้ามาดูและเข้ามาจับมาจองได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ ติดต่อเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด หก เก้า สอง สอง ห้า ได้เลยนะคะ เบอร์น้องเมย์นั่นเองนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องน้องเมย์เนี่ยค่ะ ช่องเซลเมย์รถสวย Goodcar นะคะ วันนี้นะคะ น้องเมย์ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ฝากพี่ๆนะคะ ถ้าน้องเมย์จะมารีวิวคันไหน ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้น้องเมย์ด้วยนะคะ วันนี้น้องเมย์ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ